อินทผลัม โลละ90 บาทจ้าพี่น้องอินทผลัมมาใหม่ๆเลย โอ้ยหน่วยงามแท้ เหลืองเอิงเติงอยู่ โลละ90 บาทจ้าพี่น้อง อินทผลัม คุณผู้ขาย ก็ขายโลละ90 บาท อันนี้ข้าวปุ้นโอ้ไก่จะหมดแล้วตอนนี้ แต่น้ำยาปลามาที่แม่มื้อนี้
แม่นจ้า
น้ำยาปลาจ้าพี่น้องเจ้านี่แม่เราขายข้าวปุ้นแป๊บเดียวเด้อหมด แซ่บเนี่ย ข้าวปุ้นเราบีบมาใหม่ๆเลยผัก ยุ่มให้พร้อมเลยบองปลาแดกนี่ที่เด็ดขาดบ่ได้เลยเพราะว่าบองปลาแดกแล้วสิแซ่บจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่7จ้าเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2568กายศาสตร์เริ่มแล้ว กายศาสตร์จ้าพี่น้อง กายศาสตร์แม่มาขายสุปีแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
กายศาสตร์เจ้านี่ขายดีนะจ้าพี่น้องแม่เราจะมาขายทุกปีแล้วเริ่มแล้วขายโลละจ้าบาทแม่ปีนี้
ขาย120เดียวจ้ะ
โลละ20 บาท
120 บาท
อ๋อแม่เราขายโลละ120 บาทจ้าพี่น้องหมากกระยาศาสตร์ กำลังเริ่มจ้ากำลังหอดหนาของเพิ่นแล้ว คุณบรรยากาศคนกำลังออกมาจ้าพี่น้อง ตลาดนัดอำเภอหนองสองห้องนี่เป็นตลาดที่ใหญ่นะจ้าพี่น้องใหญ่แห้งอยู่ในเทปเขตไอเทป ของอีสานขอนแก่นเฮานี่แหละจ้าพี่น้องทุเรียนเจ้านี่ ทุเรียน
เบาแล้ววะ
สาวๆสิพาพี่น้องรอไปเบิ่ง คนหุ่มซื้อ ผลไม้ หมากทุเรียนจ้าพี่น้องหมากทุเรียนปื
แต่เล่นจะแต่เล่นเด้อเห็นว่าก็ได้แต่เอาเนี่ย
๊ดพุ่น
มันบ่แม่นว่าของเล่นนี่
<laughs> พ่ออย่าว่าอย่าแตะเล่นจ้าพี่น้องแตะให้เอาแน่แตะแล้วก็เอาแน่หมากทุเรียนอย่าไปแตะเล่นของเราเราขายโลละ89 บาทจ้าพี่น้อง อู้หอมหวนหวนอยู่มื้อนี้พาสามคน พาสามคนกับน้ำประท่านก็ขายดีคือเก่าจ้าพี่น้องทุเรียนหมอนทองลูกค้าเพิ่นหุ่มเต็มเลย ทุเรียนหมอนทอง หอยแครงโอ้ยหอยแครงคือสดแถมือนี่โลละ100 บาทจ้ะเด้อจ้าพี่น้องโลละ100 บาทหอยแครง เบิ่งบรรยากาศคนหุ่มซื้อหมากทุเรียนอยู่ไสตลาดใดก็ขายดีจ้าพี่น้องหมากทุเรียนนี่คนซื้อกินดีเนาะเบิ่งแม่เรามาซื้อ พี่คุณ เลือกได้ตามสบายจ้าพี่น้องโลละ89 บาท ตะพุ่นจนสุดพุ่นกัก อยู่ตลาดใดสาวสอนพาเลาะพาพี่น้องไปเลาะกะแม่นอันนี้ได้อจ้าพี่น้องขายดีดับหนึ่งเลยหมากทุเรียนนี่สิขายดีดับหนึ่งเลยแล้วก็ปีนี้ถือพร้อมจ้าพี่น้องถือพร้อมเนาะปีก่อนปีกายนี่โอ้ย ราคานี่บ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง โลละซ้ำนี่บ่ได้เลยพุ่น แม่เราเลือกบางคนเขาเจ้าก็ซื้อไปกินกับข้าวเนาะขายดีจังขายดีคักร้านนี้ หุ่มหยังเนาะทางนี้เนาะ อาหารทะเลเจ้านี่ ก็ขายดีเถอะฮึ อาหารทะเลเจ้านี่แม่ มื้อนี้ได้กุ้งได้หมึกมาคุณพ่อค่ะได้ปลาทูสดได้ดักแด้มาพร้อมจ้าพี่น้องอาหารทะเล เบิ่งลูกค้าเล่าแน่นติ๊กเลย ลูกค้านะแน่นคักอาหารทะเลบ่ผิดหวังจ้าพี่น้องเจ้านี่บ่ผิดหวังเด้อเพราะว่าเพิ่นเอามาใหม่ๆสดๆเลย จานละ100บาทถ้าเฮาเฮ็ดเป็นจานไว้ถ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นจานไว้คือจานละ100บาทเด้อจ้าพี่น้องอยู่ตลาดนัดเช้าทุกวันที่7ของทุกเดือนเด้อจ้าพี่น้อง ตลาดนัดเช้าของทุกวันที่7ของทุกเดือนจ้ามีเดือนละ1ครั้งท่านผู้ใดอยากได้สินค้าราคาถูกราคาพอฟังหรือว่า แนวอย่างแนวกินละจ้าพี่น้องครบหมดเลยจ้าอยู่ตลาดไอ้ของทีมงานป่าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกผู้ใจดีเนาะเบิ่งแน่ พ่อค้าแม่ค้าหันผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วหันผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสาวสอนพาเลาะสิให้เบอร์โทรเจ้าของตลาดนัดเด้อจ้าติดต่อเข้ามาสอบถามได้เด้อหันผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายในตลาดนัดของทีมงานป่าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกผู้ใจดีจ้าพี่น้องเพิ่นจะไปขายทั่วทุกภาคทุกเขตของอีสานเฮาเด้อจ้าพี่น้องบ่ว่าจะเป็นขอนแก่นชัยภูมิหรือว่าโคราชจ้าพี่น้องเพิ่นจะอยู่วนเวียนอยู่ในแถบนี้ล่ะจ้า บรรยากาศขายดีคักอาหารทะเลมื้อนี้ก็ขายดีจ้าพี่น้อง ขายถูกแล้วก็ขายดีพร้อมอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ เป็นโลเพิ่นก็ขายจ้าเป็นกิโลเพิ่นก็ขาย เลาะน้ำไปน้ำสาวสอนพาเราไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้น ขนมจีน โซนที่สาวสอนพาพี่น้องรอลงมานี่เป็นโซนพวกไอ้กับข้าวเด้อจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องนี่เพิ่นจะแยกเป็นโซนเด้อจ้าโซนกับข้าวต่างหากหรือว่าสิเป็นโซนเสื้อผ้าต่างหากเด้อจ้าอุ้ยคนหุ่มหยังนี่บัดนี้ มึงก่อน ปลาแดก คนหุ่มปลาแดกแซ่บจ้าพี่น้อง ปลาแดกหอมหวนๆอยู่บุ้ย FC แม่แล้ว ปลาแดกแซ่บ หอมตำดังทวนๆอยู่จ้าพี่น้อง ปลาแดกร่วมก็มี พูดน่ะ
ยา2 โล1 5 บาท
เบิ่งตอน นั่นน้าแม่ตาขึ้นหอมหวนหวนอยู่จ้าพี่น้องปลาแดกแม่เพิ่นจะมาขายอยู่ตลาดนัดเช้า ของอำเภอหนองสองห้องประจำแล้วจ้าเจ้านี่จ้าพี่น้องเป็นเจ้าไอ้ ขายดั้งเดิมไหมจ้าคุณน่ะลูกค้าเพิ่นห่มซื้อเต็มเลย ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวใส่ตำบักหอกบักฮุงใส่แนวอย่างแนวกินได้เมื่อจ้า
เป็นหยังอยู่บ้านยายถือไปแล้ว
ร้านนี้ขายหมู ร้านนี้หมูสดจ้าพี่น้องอายแล้วขายโลละ130 บาทแล้วคือขายถือแค่หมูสดๆมาใหม่ๆเลย โลละ130 บาทของสดทางพี่ก็จะเป็นปลาทูจ้าปลาทู ยามมื้อเช้าก็มีคือกันจ้าพี่น้องปลาทูนัดเช้าก็มีคือกันปลาทูเจ้านี่งามแล้วจ้าพี่น้องเนี่ย ปลาทูอ้ายเรางามสดพร้อมแล้วจ้าปลาทูมีแพ็คละ40 บาทแพ็คละ35 บาทแพ็คละ30 บาททางด้านพูนจ้าพี่น้องหรือว่าแพ็คละ20 บาทก็มีแต่ว่าปลาทูเรางามงามมึงเนี่ย ใหม่ๆเลยงาม สดพร้อมหันผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาอุดหนุนได้นะจ้าพี่น้องอยู่ตลาดนัดซองเพิ่นหนองสองห้องเฮานี่เอาแต่ของใหม่ของสดมาขายจ้าพี่น้องคุณทางพี่เป็นต้ม ต้มอ้ายเราก็เป็นตาแซ่บแถมมีเครื่องในมีปากน้ำมีทุกอย่างเลยตอนนี้แม่ อู้ต้มใหม่ๆหันหอนเลยเป็นตาแซ่บคัก เฮ้ย สะออนร้านนี้เด้ ขายผัก อยู่ตลาดนัดเช้า อำเภอหนองสองห้องเพิ่นจะมาประจำเลยจ้าพี่น้องร้านเพิ่นจะติดริมถนนเลยนะหันเฮาเข้ามาเห็นเลยบ่ต้องไปย่างหาหม่องใดเลยร้านเพิ่นเพิ่นสิมีทุกอย่างผักที่เฮาอยากได้จ้าพี่น้องบ่ต้องไปย่างไปหม่องใหม่เลยแล้วก็สดพร้อมขายถูกพร้อมจ้า มีทุกอย่างเลย บักเขือบักพริกผักกาดผักกะหล่ำมีหมดผักกวางตุ้งบักถั่ว
มันลาขายยังไง
ผักคะน้าผักซี่
อันนี้กำเท่าไหร่นอนเนี่ย
มีหมดเลย ผักหอม10 บาทพุ่นกำใหญ่ๆ
อันนี้ไหม
เพิ่นคือให้หลายแท้บักถั่วอันนี้หมากไอ้มะละใหญ่นะแม่เพิ่นจ้าพี่น้องถ้าผู้จะเป็นพวก บักเขือบักพริกบักแตงไปทางนั้นจ้า อู้ยผุนควันกำลังลังลงมาแล้วจ้าพุ่น บรรยากาศยามมื้อเช้าของตลาดนัดเช้า ของทีมงานป่าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกเด้อจ้าพี่น้องหันเฮาอยากเข้ามาค้ามาขายก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้ อู้ยสาวสอนพาเลาะนี่พาพี่น้องรออยู่ตลาดที่ใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อจ้าพี่น้อง ร้านค้าเพิ่นก็สิประมาณ300ถึง400ร้านค้าพุ่นเด้อจ้าของทีมงานนี่ เป็นทีมงานคุณภาพ มีหมดทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรขนมไทยสูตรโบราณแม่แล้วก็มาเด้อจ้าพี่น้องอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้านี่ ขนมไทยเจ้านี่แซ่บเด้อจ้าพี่น้องนี่สูตรโบราณของแม่แล้วนี่ ป้า <laughs> เขามาทางในนี่คนคือมาหลายแท้จ้าพี่น้อง คนแม่ เอ้ยสะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนคักจ้าพี่น้องสะอ่อนเข้าเจ้าได้เงินเนาะเบิ่งเนี่ย บ่ผิดหวังอีหลีจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องทุกวันที่7บ่ผิดหวังจ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันเลยคนนี่หนาแน่นตึ๊บเลย โถ่ ซอยนี้เป็นซอยเอกแล้วจ้าพี่น้องซอยเอกคนสิยางซอยนี้แล้วจ้าซอยนี้เอาหยังมาขายกะได้ขายหมด โอ้ยคนแม่ มาหนาเนียนแห้งเถอะ โผดพ่อ คุณเสื้อ ร้านนี้ อันนี้ราคาส่งจากโรงงานผลิตจ้าพี่น้องเบิ่งลูกค้าเราแน่นตึ๊บเลยผู้ใดอยากได้ของถูกราคาสินค้า ดีนะจ้าพี่น้องนี่ผ้าไม่ไหม้ได้เป็นผ้ามือใหม่มือแรกแล้วเลยขายตัวละ40 บาท3ตัว100 บาทเท่านั้นจ้า3ตัว100 บาทตัวเดียว40 บาทเสื้อกีฬาพุ่นแม่ค่ะเลือกเลยตามสบายจ้าพุ่น โอ้ยขายดีคักร้านเล่านี่ แถมหันเฮาซื้อโหลหนึ่งเพิ่นแถมให้ตัวหนึ่งจ้าพี่น้องร้านนี่เสื้อใหม่ๆเลย
หมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่เหลือแค่
คุณ พ่อใส่จ้าพี่น้องเสื้อใหม่ๆของเพิ่นนี่
ซื้อตอนได้จ้ะ
ซื้อเป็นของฝากของตอนก็ได้แม่ค่ะเพิ่นมาพุ่นน่ะ อุ้ยสะอวนเนาะ
เสียได้เสียสั่งออนไลน์ซื้อเสียเขาส่งส่งในมาให้เด้
กระเทียม คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องบักขามหวาน คลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนะจ้าเนาะคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณสำหรับที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้องคุณบรรยากาศ ขายหอมขายกระเทียมเจ้านี่ขายดีแห้ง สาวสอนพาเลาะมันจ้าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเฮาได้เงินอัศจรรย์เลยจ้ามื้อนี้ บรรยากาศตลาดนัดเช้าตอนนี้เป็นสาวสอนผ้าพี่น้องรอเป็นเวลา9:30เท่านั้นเด้จ้าพี่น้องหัวแต่9:30ได้นี่เบิ่งคนหนาแน่นตึ๊บเลย คน หนาแน่นตึ๊บเลย อันนี้ก็ขายดีแห้งจ้าพี่น้องกระเทียมใหม่ๆเลยนี่กระเทียมของใหม่ของเพิ่น หอมหัวแดงก็มีใหม่ๆโอ้ สาวสอนผ้ารอตื่นจ้าพี่น้องไม่นี่เพิ่นหักลงมา <laughs> ดีอยู่ว่าเป็นอย่างจ้าพี่น้อง เพิ่นมัดบ่ดีเสือกหลุดจ้า <laughs> เสือกอันพาเต้นเพิ่นหลุดจ้าพี่น้องแต่บาบ่เป็นอย่างจ้าไม่มันหลุดซื่อๆ อุ้ยกำลังขายดีพุ่น คนเต็มร้านเลย สนุกสนานเอาเงินค่ะซอยนั่นกับเมียนนะจ้าพี่น้องซอยลงไปทางด้านล่างผุดกับเมียนเด้ คนยิงยางยิงยางแล้วเบิ่งบรรยากาศ โคตรโพ่ พุ่นน่ะจ้าพี่น้องไหลลงมาปานน้ำบัดนี้คน จ้าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้องสำหรับถูกกำลังแรงใจเนาะ บรรยากาศ คึกคืนขนาด โหดพ่อ มัน ให้มาเบิ่งเอามาเห็นกับหูกับตาจ้าพี่น้องสิว่าสาวสอนพาเลาะเว้าโพดคนแม่มาหลายแห้งหลายหายหลายเฮือนแถวเบิ่งเนี่ยตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องเฮาแม่บ่ผิดหวังอีหลีกับทีมงานนี่จ้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า